ครัวคุณต๋อยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยนะครับและแน่นอนนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารนะฮะอาหารที่จะสอนในวันนี้บอกตรงๆว่าทำยากนะครับแต่ว่า
ครับ
ครับ
บังเอิญเจ้านี้เขาเก่งจริงก็เลยอยากจะเอามาสอนนะฮะเวลาที่เราเคยไปร้านอาหารที่เรียกว่าข้าวต้มกุ้ยนะฮะหรือว่าร้านอาหารจีนสมัยก่อนดีๆเวลาเรากินข้าวต้มกุ้ยนะฮะ
ครับผม ก็จะมีเมนูนี้สำเร็จรูปต้องใช้เวลาทำนาน
ใช่ ใช่เขาเรียกว่าปลาช่อนเกี๊ยมฉ่าย
ใช่
นะครับเดี๋ยวนี้หายากแล้วครับไม่มีใครทำละร้านข้าวต้มกุ้ยบางร้านก็ไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้ว
มันจะหายไปหายไป
ครับ
อย่าว่าแต่เดี๋ยวนี้นะฮะเอาตรงๆนะครับคุณอา
ครับ ครับ
กับเมนูเนี้ยกับชีวิตหนูเนี่ยนี่ครั้งแรกเลยที่หนูจะได้ชิม
ไม่เคยเห็นเลยครับ
โอ้โห
หนูหนูหนูไม่เคยกินจริงๆใช่ฮะ
ความความที่อยู่ต่างประเทศมานานท่านผู้ชม
เออเออ
ไม่เคยได้
ว่าส่วนมากหนูจะกินพวกแฮมพวกชีสอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นไอ้อย่างนี้ไม่ได้กินเลยครับ
โทษโทษครับ
ไม่เคยกิน
ต่างประเทศนี่เราถึงชัยนาทหรือยังครับผม
อ๋อยังยังยังครับผม
เอา
ยังไม่ถึงสิงห์บุรีครับผม
เดี๋ยวถึงดีไปเลย
นั่นเขาเรียกว่าอ่างทองนะ
เอาละฮะวันนี้เราจะมาสอนทำกันร้านเนี่ยท่านผู้ชมเป็น Delivery หมายถึงว่าไม่มีหน้าร้านเขาทำส่งอย่างเดียว
โอ้โห
และร้านนี้นะครับนี่คือของขึ้นชื่อลือช้างเขาเลยปลาช่อนเกี๊ยมฉ่ายขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณออนอนงลีเลิศชายมนตรีนะครับจากร้านหมวย Delivery ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับหมวย อยู่ที่ซอย
พุทธกาศสี่สิบสามแยกสอง
ครับแต่ว่าเราไม่ได้ขายเป็นร้าน
เปล่าค่ะ
เราส่งอย่างเดียว
ส่งอย่างเดียวเลย
ส่งอย่างเดียวทำมากี่ปีแล้วครับหมวย
โอ้หลายหลายปีมากแล้วตั้งแต่รุ่นอากงอะค่ะ
รุ่นอากงเดิมทีเดียวมีภัตตาคาร
อ่า ค่ะเป็นภัตตาคารหลีบวงเถี่ยงอะค่ะก็นับจากบรรพบุรุษมาก็ประมาณหกสิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
หกสิบกว่าปี
ค่ะ
สูตรนี้เราอยู่กับเรามานานมาก
อยู่มานานมาก
อยู่มานานมากแล้ววันนี้ให้เกียรตินะฮะ Delivery ทั้งร้านนะครับ
ค่ะ
นี่มันเศษส่วนนี่มากันเต็มเลยนะฮะ
ทั้งตระกูลเลยค่ะวันนี้
ทั้งตระกูลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
มาได้ไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรนะฮะ
อากึมอาแหมะอา
สวัสดีทุกท่านนะฮะ
มา
ม่า
สวัสดีครับ
มาหมดเลยมาไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรเลยนะฮะ
อ่า
เพราะอะไรฮะ
อ่า
มานี่ขอออกทีวีหน่อยขอออกทีวีนั่นมาโบกมืออย่าโบกมือใหญ่เลยนะฮะ
อ่าได้ออกแล้วได้ออกแล้วเนี่ย
เขาทำ Delivery ครับคือทำส่งอย่างเดียวถ้าเกิดท่านอยากจะทานก็โทรศัพท์ไปแล้วก็บอกเมนูโน้นเมนูนี้ถ้าเขามีเขาก็จัดการส่งให้แต่นี่คือเมนูซึ่งเป็นเมนูหลักซึ่งใครก็ต้องซื้อต้องหาต้องเอาไปท่านผู้ชมเห็นไหมว่าหนึ่งหม้อเนี่ยนะหนึ่งหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่ง
โอ้โห
กะละมังค่ะ
หนึ่งกระมังเขาเรียกกระมังเลยกระมังนี้ทั้งกระมังเนี่ยท่านผู้ชมจะมีปลาอยู่ประมาณห้า
กะละมัง
ห้ากิโลค่ะ
กิโล ห้ากิโลทั้งหมดเนี่ยเขาขาย สามพัน บาท
โอ
อืม
นี่นี่เนี่ย
้
มันน่าซื้อไปขนาดไหนอ่ะ
ซื้อแล้วไปแจกกันหรือไปรับประทานใช่
ถ้าไปงานเลี้ยง และไปงานเลี้ยงหรืออะไรก็ตามนะครับมีปลาอยู่ตรงนี้ห้ากิโลแล้วมันน่ากินแต่วันนี้ก็จะเอาสูตรทั้งหมดที่หกสิบปีเข้ามาบอกเราว่าทำอย่างไร
อ่ะ
ท่านผู้ชมดูพร้อมๆกันเลยครับปลาช่อนเกี๊ยมฉ่ายครับ นี่คือที่ร้านของเขานะครับและคนที่ทำคนที่เห็นอยู่นี่คือใครอาอะไรครับ
เป็นเป็นอาโกค่ะ
อาโกนะฮะอาโกนี่คือเครื่องทั้งหมด
โก
นะครับเริ่มต้นจาก
เราต้มน้ำซุปก่อนนะคะน้ำซุปกระดูกหมู
น้ำสต๊อกกระดูกหมูนะครับ
ค่ะค่ะแล้วใส่ใบเตยลงไปด้วยค่ะเพื่อ
ในน้ำสต๊อกกระดูกหมูเนี่ยนะฮะ
อ่า มีใบเตย
ครับ
มีใบเตย
เพื่อเพื่อว่าความหอมอะค่ะ
เพื่อความหอม
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะฮะมียี
เคี่ยวประมาณเป็นชั่วโมงอะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็อันนี้เราจะเตรียมเกลือเตรียมน้ำเพื่อที่จะล้างปลาแล้วค่ะ
ล้างปลาช่อนปลาช่อนที่ว่านี่เป็น
เป็นปลาช่อนนา
เป็นปลาช่อนนานะครับตัวขนาด
ประมาณกิโลครึ่งอะค่ะ
กิโลครึ่งฮะตัวเบ้อเร่อเลย
ค่ะ
โอ้โลครึ่งนี่บานเลยนะครับ
ค่ะ อ่าอันนี้เราล้างเราต้องเมือกเนี่ยเราต้องล้างออกให้หมดเลยค่ะต้องต้องลูดให้เกลี้ยงเลยเพราะว่า
ใช่
มันเหม็นคาวมากตรงเมือกมันตรงนี้ถ้าเราถ้าเราล้างไม่สะอาด
ตรงเมือกมันเพราะฉะนั้นคนล้างเนี่ยต้องเอาเกลือทื่อทื่อๆละ
ใช่ต้องต้องลูดให้ให้หมดนะคะแล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาหั่นแยกหัวแยกพุง
นะ ครับ ครับ
เนี่ยอันนี้แยกพุงไว้ต่างหาก
อ่าปลาช่อนเกี๊ยมฉ่ายเขาจะแยกอย่างนี้นะท่านผู้ชมเขาจะแยกหัวไว้ต่างหากเพราะหัวคนกินนะครับพุงนี่แน่นอนไม่ต้องพูดครับมีไข่ด้วยแล้วก็เอามาบ้าง
โอ้มี มีไข่ด้วยมีไข่
ค่ะเป็นบ้างเป็นชิ้นๆนะคะ
เพื่อเดี๋ยวจะมาตัด
ค่ะเป็นตัดไว้เอ่อเราเราต้องระมัดระวังนิดนึงเวลาหั่นเนี่ยถ้าเนื้อปลาเละนะมันจะไม่อร่อยเสียรสชาติเลย
นี่ฮะนี่ ไม่น่ากินเลย นั่นหมายความว่ามีดต้องคมจริงๆท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
นะฮะ
อ่าอันนี้เป็นเกี๊ยมฉ่ายแล้วค่ะ
คราวนี้ เกี๊ยมฉ่าย
เกี๊ยมฉ่ายนี่เราจะมีเจ้าประจำที่ว่าดองด้วยน้ำมะพร้าวเลยเพื่อมันจะไม่เค็มมาก
เกี๊ยมฉ่ายดองด้วยน้ำมะพร้าวนะฮะเวลาหาซื้อต้องซื้ออย่างนั้น
อ่า ค่ะ ค่ะ
เอามาหั่น
แล้วก็มาล้าง
ให้ชิ้นประมาณเซนหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะน้ำพอพอประมาณหนึ่งเซนเนี่ยค่ะค่ะ
หนึ่งเซนเนี่ยนะฮะเอามาล้างล้างกี่น้ำ
ประมาณสองน้ำก็พอค่ะ
ล้างสองน้ำเลยล้างเข้าไป
ค่ะ ก็คลายความเค็ม
เอามาเสด็จ
ค่ะ
แล้วพักไว้
พักไว้สักครู่หนึ่ง
นี่นะครับเกี๊ยมฉ่ายคราวนี้
อ่าทีนี้จะเป็นเครื่องดับคาว
มี
มีข่าค่ะบุกพอแหลก
คาบุพอแหลกคาแก่นะฮะ
ค่ะแล้วก็ ค่ะแล้วก็ตะไคร้
และ ตะไคร้ครับท่านผู้ชม
ก็บุพอแหลกเหมือนกัน
บุพอแหลกเหมือนกัน
ค่ะ
ใส่ลงไปในกระมังนั่นแหละครับ
ค่ะแล้วก็ใบมะกรูดฉีก
ใบมะกรูดฉีกนะครับ
แล้วก็ตามด้วยพริกไทยเม็ดค่ะ
นี่ฮะไม่เคยเห็นนะฮะปกติแล้วเวลาก็ทำดับคาวปลาไม่มีใส่พริกไทยเม็ดแต่ว่านี่เราจะทำให้มันสำเร็จเลยท่านผู้ชมเลยใส่พริกไทยเม็ดบุพอแหลกลงไปด้วย
อ่า พริกไทยเม็ด พอแหลกเหมือนกันอ่าแล้วก็ตามด้วยกระเทียม
กระเทียมไทย
ค่ะบุพอแหลกเหมือนกัน
บุพอแหลกเหมือนกัน
อ่าแล้วก็รากผักชีค่ะ
รากผักชีบุพอแหลกอีก
โอ้โห
อ่า
เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็
นี่จะเป็นเครื่องที่ดับคาวปลาได้อย่างดีใส่ไว้เอาตะแกรงวาง
ค่ะ
อ๋อ
คราวนี้มาเตรียมเกียมฉ่ายใส่อะไรลงไป
อันนั้นเป็นเต้าซี่ค่ะ
เต้าซี่ครับท่านผู้ชม
อ่าแล้วก็กระเทียมไทย
กระเทียมไทยเต้าซี่
โรย ค่ะแล้วก็คลุกให้เท่าให้เข้ากันเลย
คลุกให้เข้ากัน กระเทียมไทยกับเต้ากระเทียมกับเต้าซี่พอกันไหม
พอกันค่ะ
พอกันนะหมายถึงว่าจำนวนพอกันต้องบุด้วยไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ต้อง
ก็ไม่ต้องค่ะไม่ต้องเราทานเป็นเม็ดเลย
อันนี้ไม่ต้องบุ อ่านี่เสร็จแล้วนะท่านผู้ชมเอาเกียมฉ่ายวางล่าง
อ่า ค่ะแล้วก็
วางบนบนซึ้งเมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะบนรังผึ้ง
แล้วก็รอ ตามด้วยปลา
ตามด้วยปลาค่ะเรียง
นี่เลี้ยงปลา
เรียง
สลับกัน
เรียงสลับฮะแล้วเสร็จแล้วก็เกียมฉ่ายอีกแล้วก็ปลาอีกจนกว่าจะจบ
อ่า ใช่ค่ะ
ครับส่วนหัวกับส่วนพุงเอาไว้ที่ไหน
ไว้ตรงกลางค่ะ
ล่อแขกครับท่านผู้ชมเอาไว้ล่อแขกตรงกลางฮะ
อ่า
นะฮะ
ค่ะ
แล้วนี่ทำอะไร
อันนี้เป็นเต้าหู้ยี้ค่ะนำมามาบดให้ละเอียด
เต้าหู้ยี้อย่างดีหรือเปล่า
อย่างดีเลย
อย่างดีนะครับบดให้ละเอียดใช้ใช้กี่ใช้กี่ลูก
อ่าเพราะมันจะไม่เค็มมาก สักประมาณเอ่อสิบสิบก้อนก็พอเพราะมันจะเป็นก้อนอ่า
สิบก้อนสำหรับปลาห้ากิโลเนี่ยนะะบอกสัดส่วนไว้
ใช่ค่ะพอแล้วค่ะ พอแล้วเพราะมันเป็นอย่างดีมันจะไม่เค็มมากอันนี้เป็นซอสปรุงรสค่ะ
และนี่อะไร ซอสปรุงรสใส่ลงไป
แล้วก็น้ำตาลทราย
นิดหน่อย
ตัดเค็ม
ตัดเค็ม
ค่ะ
อ๋อมันเค็มมาก
นะครับ ใช่
อ่าเพราะทุกอย่างมันเค็มอยู่แล้ว
ใส่ลงไปในเต้าหู้ยี้ซึ่งตอนนี้ค่อยๆนั่น
อ่า เรา แล้วเราก็น้ำซุปที่เราต้มได้ที่แล้วเนี่ยตักกระดูกออกทิ้งไปแล้วก็เอาเต้าหู้ยี้ที่เราผสมกับเครื่องปรุงเนี่ยเทใส่ลงไป
ครับผม นี่ครับ ใส่ลงไปใน
โอ้โห
ค่ะ
น้ำสต๊อกหมูนั่นเองนะฮะสต๊อกกระดูกหมูเนี่ยสักครู่นี้นะฮะแล้วเอาไป
อ่า ค่ะ อืม ต้มให้เดือดจัดๆเลยแล้วก็
ต้มให้เดือดจัด
อ่าแล้วก็มาราดกับตัวปลา
ราดปลาที่เราเรียงไว้เมื่อสักครู่นี้
ใช่เพื่อเพื่อเป็นการน็อกเนื้อปลา
โอ้โห
โอ้
นะคะ
มีการขยับด้วยนะฮะ
โห
เขย่าเพื่อให้มันทั่วถึงกันนะคะ
ให้ทั่วถึงนี่น้ำอะไร
อันนี้น้ำมันค่ะหลังจากที่ว่าเรานึ่งไปสักสองชั่วโมงแล้วเนี่ยเราราดน้ำมันเพื่อความเงา
อ๋ อ นึ่งไปแล้วนะครับสองชั่วโมงแล้วก็มาใส่น้ำมันนึ่งต่ออีก
นา ค่ะอีกประมาณสิบนาทีอะก็จะได้
เป็นอันเสร็จสิ้น
เสร็จสิ้น
ได้มาเรียบร้อยแล้วปลาช่อนเยี่ยมชายครับ
เตรียม
ใช่นึ่ง
ใส่ต้ม
มันเป็นต้ม
ดูแล้ว บอกแล้วนะฮะว่าทำไมเดี๋ยวนี้ถึงหากินไม่ค่อยได้นะฮะ
สั่งกินดีกว่า
นะฮะ
<laughs>
นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณทำได้เองที่บ้านนะหรือคุณทำร้านข้าวต้มสมมติคุณดูอยู่ว่าคุณทำร้านข้าวต้มอยู่ตอนนี้อันนี้เป็นเมนูซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีคนทำคุณทำเหอะมันอร่อยจริงแล้วมันหากินยาก
ใช่ค่ะ ขายดีมากอันนี้เมนูนี้
เมนูนี้สำหรับตัวเขาเองหมวย
อ่า
Delivery เนี่ยใครก็สั่งเขาว่าง่ายๆเขาเอาสูตรมาบอกมาให้เราทำกันแรกสุดเลยท่านเตรียมน้ำสต๊อกก่อนน้ำสต๊อก
ใช่ค่ะ
กระดูกหมูเขาจะเอาเล้งนะครับต้ม
ใช่ค่ะ
นานเท่าไหร่คุณทำน้ำสต๊อกนาน
ประมาณเกือบสองชั่วโมงอะค่ะ
อย่างน้อยนะอย่างน้อยอย่างน้อยสองชั่วโมงทำน้ำสต๊อกตรงนี้ให้ก่อนเอาเล้งทำนะครับ
อย่างน้อยค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยปลาที่คุณซื้อเนี่ยอันนี้มันจะไม่เหมือนอย่างอื่นเวลาที่ท่านทำเมนูนี้ปลาต้องตัวใหญ่ ต้องอย่างน้อยกิโลกิโลขึ้นนะเร็วที่สุด
กิโลครึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองเทียบให้ดูว่ามันขนาด
จะต้องกิโลขึ้น นี่
โอ้โห
มันนะ
นี่นี่ฮะ
นี่มันใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มากครับนี่กิโลครึ่งประมาณโลครึ่ง
เอออันนี้แขนนะครับอันนี้ปลา
เพราะว่า เพราะว่าเราต้องมาหั่นปลาให้มันเป็นแว่น
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าตัวเล็กแว่นมันจะนิดเดียวไม่
เมือก
ใช่แล้ว
น่ากิน
แล้วเวลาเรานึ่งไปเนี่ยมันจะเละ
จะเละ
ค่ะ
ไม่ถ้าสมมติว่าเราต้องมาหั่นปลาช่อนเป็นแว่นเราทำไมเราไม่ใส่แว่นไปเลยอ่ะ
มาด้านนู้นมีคนอยากจะได้แว่นอยู่สองสามคน
ไม่ถามเฉยๆว่า
เพราะฉะนั้นเราก็เลยหั่นอย่างนี้ต้องตัวใหญ่หน่อย
ทำไม
ใช่ค่ะ
นะครับ
ไม่ใส่แว่นไม่เข้าใจ
เวลาที่ท่านทำปลาทำปลาช่อนเกียมฉ่าย ที่คุณหมวยบอกชัดเจนมากๆว่า ล้างปลาสำคัญมากนะคะ
โอ้เมือก
ต้องเอาออกให้หมด
ใช่ต้องเอาเกลือลูดออก
ต้องเกลือเต็มๆลูบออกให้หมดเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะ
ลูดออกให้ จะเหม็นคาวมาก
ในนี้มันจะเหม็น
จบ
อืม
คาวทั้งหม้อเลยจบ
ใช่ค่ะ
จบ
เลย
อืม
ใช่
ส่วนเครื่องต่างๆที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ผมไม่เห็นตรงไหนน่าสงสัยอีกแล้ว
ครับ
ครับ
ผมเห็นว่าท่านท่านจะดูจากภาพได้เลยว่าเธอบอกชัดเจนและบอกหมดไม่มีเหลือแล้ววิธีการ
บุทุกอย่างแล้วก็กดทับไว้
แต่ ใช่แต่นี่เวลาที่ตอนเอาไปเทใส่ด้วยกันแล้วที่บอกต้มเดือดก่อนต้มน้ำ
น้ำซุปเดือดเดือด
น้ำเต้าหู้ยี้
น้ำเต้าหู้ยี้ที่มันเดือดเดือดแล้วแล้วถึงจะมาใส่
ผสมกับ ครับ
ใช่ค่ะ
พอใส่ลงมาเสร็จท่านผู้ชมเอามา ต้มต่ออีก
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงเป็นอย่างน้
สองชั่วโมง
โอ้โห
อยนะครับ สองก่อนพอสองเสร็จได้ที่ถึงจะเอาน้ำมัน
น้ำมันราด
มาหยอดนิดหน่อย
น้ำมันเนี้ย
อ่าราดราดลงไปให้ทั่ว
ราดลงไป ราดหน้าเลยครับราดทั่วเลยมันจะสวย
อ่า สวยเงา
ครับ
เงามันจะเงาปลามันจะขึ้นเงา
แล้วก็ต้มต่ออีกนิดนึง
อีก
ต้มอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที
อ๋อยังมีต่อ
แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้น
ครับ
ถึงเวลาแล้วใช่ไหม
ครับ
ที่พวกเราจะได้รับรองขออนุญาตครับ
ที่ ที่คุณที่คุณหมอจะกระเถิบไปทางด้านนู้นหน่อยนะฮะ
อ่ะเชิญค่ะ
เอางี้แล้วกันฮะหนูวัดหนูวัดดวงเลยแล้วกัน
ครับครับ นี่ นี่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 
หนูวัดดวงของแบบตัก
อ่า
ผมวัดก่อนนะผม
ทีเดียว
เอ
วัดก่อนผ้
อ่า
ย
มวัดดวงก่อนทำไมครับ
ผมรู้เลยจะต้องแยกพุงกันแน่
ผมวัดดวงก่อนเลยครับ
ตาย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  โอ้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่ใช่ผมเอาหัวก็ได้
ยังมีหลายพุงว่าก็ ปลาช่อนตั้งห้ากิโลมันต้องมีพุงสักสามพุงละเอ้
นี่ครับผมเอาหัวก็ได ผมเอาหัวก็ได้นี่นี่นี่
ยพุง ดูดูดู
เออที่เหลือตักเองนะครับ
เอาไม่เป็นปัญหาเชิญฮะเชิญเดี๋ยวผมตักเองฮะ
อืม
บุญร้องคุณชอบส่วนไหน
ได้หมดพี่
ได้หมดนะโอเค
อ่าทีละคนก่อนนะฮะเดี๋ยวจะให้ให้ท่านผู้ชมดูไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคน
หนูขออนุญาตก่อนนะฮะ อ่าได้ครับ
ท่านผู้ชมจะได้เห็น
ครับ
ส่วนพุงยกหน่อยเดี๋ยวยกให้ท่านผู้ชมดูนิดนึง
นี่หนูก็เลยจะตัดก่อนเพราะมันเดี๋ยวมันคำใหญ่ไปครับ
ใช่ใช่ใช่ให้ท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมยกยกยกเลยยกจานนี่ฮะ
ไหนดูดูเออยกยกยก
เนี่ย
นี่คือส่วนพุงเวลาเขากินนะถ้าเวลาเขาขายจริงๆเขาจะบอกว่าเออพุงเท่านั้นส่วนใหญ่นะมันมีนะ
อ่า
แล้วก็เนื้อเท่านี้อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอันนี้เป็นส่วนพุงอันนี้เวลาตัดแบ่งมาแล้วมันก็จะ
อ่า
อ่า
เป็นลักษณะนี้
ใช่ครับ
ครับ
นะครับ
อืม
อ่า
อืม
อ่าไม่พี่ครับพี่พี่ไม่แบ่งสามเหรอครับ
อืมลืมลืมลืม
ด้านนี้ของคุณด้านนี้ด้านนี้ของคุณมีอยู่มีอยู่มามามา
อ่า อ๋อนี่ไงเนื้อปลาอยู่นี่
อืมอร่อย เป็นไงรสชาติ
หนูบอกว่า เนื่องด้วยว่า
ไม่เคยกินเลย
มันไม่เคยกินเลย
อืม
อืม
รสชาติ แปลกสำหรับชีวิตหนูมากครับผม
อืม
แต่ถามว่ารสชาติดีไหมรสชาติดีครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือหัวปลานี่คือตรงที่เป็นส่วนสำคัญมาก
เนี่ยเราตรงนี้เขาเรียกแก้มใช่ไหมอ่ะ
เขาเรียกเขาเรียกอย่ายุ่งยุ่งนะโอ้โหดูเลย
เนี่ยเขาเรียกแก้มครับผม
อืม
แก้มเนี่ยเราสมมติเรามีแค่พุงเราหาแก้มจากคนข้างๆได้เลย
อันนี้เป็นแบบ ออริรุ่นใหม่ที่โดนกับข้าวตัวปลาอยู่นี่นะครับแล้วก็นี่
อร่อยมากเดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อยมาก
ต้องมีนิดนึงน้ำชุ่มๆหน่อยนิดนึง
อ่าใช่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 
อืม
สำหรับคนที่ชอบทานแบบจีนที่ดูไม่เลี่ยนนะเอ้ากลับมาได้นะคุณหมวยฮะ
เหมือนไหมเนี่ย
จีนที่ดูไม่เลี่ยนแล้วก็ทานได้แล้วมันจะไม่แบบเบื่อง่าย
พอกับข้าวมันพอดีมากเลย
พอดีพอดีใช้ได้
อร่อยเหลือเกินครับ
แจ่ม
มันเป็นความสุขจริงๆหวังว่าท่านผู้ชมจะเอาเมนูนี้ไปใช้กับชีวิตของท่านร้านของท่าน
ครับ
หรือว่า
ทำทานในบ้าน
แล้วแต่
ลองดู
นะฮะมันอร่อยสุดๆแล้วมันหากินยากขึ้นทุกวันทุกวันแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณคุณออนอนงขอขอบคุณร้านหมวย Delivery ซอยวุฒากาศ สี่สิบสาม แยก สอง
ครับ
และต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเรามาโดยตลอดวันนี้เราทั้งห้าคนลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยจริงจริงจริง อาหารแต่ละชนิดเนี่ยมันมีกี่กิโลแคลอรี่กันแน่วันนี้จะนำเสนอสิ่งที่ท่านทานกันอยู่บ่อยๆ
ข้าวผัดใส่ไข่ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด แคลอรี่ และกาแฟเย็นหนึ่งแก้วมี
เดี๋ยว
หนึ่งร้อยสิบห้า แคลอรี่
ท่านกินวันหนึ่งสามแก้ว
ครับก็ปาเข้าไปตั้ง
ล่อเข้าไปเกือบสี่ร้อยแคลอรี่แล้วนะฮะกบผัดขี้เมาครับ
เกือบห้าร้อยครับ
กบเนื้อมันเป็นยังไงบอกเลยว่า คล้ายๆไก่
ครับ
ถ้าสมมติเราใส่พริกไทยตามเข้าไปกับพริกแกงด้วยนะครับท่านจะผิวพรรณดีมาก
ค่ะ
ทำไมครับ
ถูกค่ะ
ๆกินน้ำเยอะครับเผ็ด
เป็นเมนูที่อร่อยมากอร่อยจริงๆฮะ
อร่อยมาก